รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนน้อมจิตใส่เลย
สวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับสู่แฉสดๆครับท่านผู้ชมฮะ
ผม
วันนี้คุณเห็นตัวเลขของประเทศไทยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
ขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ
ที่ เอาตรงๆ60 คน
60 คนในวันนี้วันเดียว
เรายังเห็นว่า60 คนส่วนใหญ่มาจากไหนฮะผั
กับสนามมวย
บย่านทองหล่อ
ครับ
ครับ
คือเอาง่ายๆเลยวันนี้นะครับเอาเฉพาะกลุ่มผับเนี่ยนะฮะ คนที่ติดเนี่ยเป็นทั้งดีเจ
อืม
พนักงานเสิร์ฟพ่อครัวพิธีกรรองผู้จัดการแคชเชียร์คนเที่ยวแฟนคนเที่ยว
ทั้งผับฮะ
ครับผม
ตรงนั้นจากย่านทองหล่อสุขุมวิทนะฮะสวนหลวงแถวบ้านคุณ
อืม
ครับ
รามคำแหงซึ่งคนที่ติดจากทองหล่อทั้งหมดตอนนี้เลขที่เป็นตัวเลขแล้วนะฮะ
ครับ
57 คน
อืม
อืม
57 คนในขณะเดียวกัน กลุ่มที่ติดมาอีกเราพูดกันเสมอคือกลุ่มค่ายมวยฮะ
ครับผม
ครับ
กลุ่มค่ายมวยเนี่ยยังบอกว่าสถานการณ์จากสนามมวยจำนวน52 คน
ครับ
ผู้ที่ติดคนแรกที่ประกาศเลยคือ
แมทธิว
แมทธิวดีน
แมทธิว
ครับ
ครับ
หลังจากแมทธิวดีนปุ๊บก็จะกระจาย
ครับ
ครับ
ปรากฏคนที่ติดมีใครบ้างต้องบอกแมทธิวดีนคือพิธีก
ครับ
ร
แล้วพิธีกรคู่เขาก็ติดด้วยเหมือนกัน
พี่ป๋องอีกคนหนึ่ง
ถูกต้อง
อืม
ผู้จัด
ครับ
เจ้าของค่าย
ฮะ
ครอบครัว
ครับ
คนใกล้ชิดแม้กระทั่งนักข่าว
ครับ
อือฮึ
ที่ไปทำข่าวในวันนั้นก็ติดด้วย
ติดด้วย ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ตรงในสนามมวยเนี่ยน่าจะเป็นร้อยแต่เดี๋ยวรอสักครู่เพราะบางคน
ต้องรอ confirm ก่อน
แต่ณวันนี้แฉเป็นอีกอันหนึ่งที่ติดตามโควิดมาตลอดนะฮะ
ครับผม
หมอคือด่านหน้า
ฮะ
อืม
หมอคือด่านหน้าวันนี้หมอเขาขอแล้วครับ
อืม
ว่าเราอยู่บ้านกันเถอะ
ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้าน
ครับ
หรือ14 วันคุณไปตรวจวันนี้สมมติฉันบอกอ่ะฉันมีเงินฉันไปตรวจมันก็ยังไม่ได้เจอ
อืม ใช่
รอให้มันมีไข้มันอาจจะเป็นคำพูดชุยๆนะฮะ
อืม
รอให้มันมีอาการรอให้มันมีไข้
ร้อยมันฟ้องก่อน
ครับ
รอให้แบบว่านั่นแหละคุณไปตรวจมันถึงจะมีค่า
อืม
ครับ
เพราะว่าคุณตรวจ 3,000 4,000 5,000 แม้แต่วันนี้คุณจะไปตรวจฟรีตรวจครั้งแรกคุณไม่ได้จะเจอเลย
อืม
ครับ
คุณตรวจครั้งที่สองคุณก็อยากจะไม่เจอเ
ก็อาจจะไม่เจอ
ครับ
พราะฉะนั้นรอให้มันมีไข้เหมือนวันนี้ที่แมทธิวดีนเขาพูด
ครับ
แมทธิวเนี่ยเขามาอัปเดตนะฮะชีวิตการรักษาตัวโควิด
ครับ
-19 ที่โรงพยาบาลราชวิถีเนี่ย
ฮะ
ครับ
เขาบอกขอบคุณกำลังใจเลยล่ะขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้เขา
ครับ
ครับ
เขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลมาเมื่อวันศุกร์ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับ
วันนี้ 6-7 วันแล้วสำหรับการอยู่โรงพยาบาล
อืม
จะบอกว่าที่ให้สัมภาษณ์ไปในข่าวตั้งแต่วันแรกอาการมันไม่ได้รู้สึกหนักหนาอะไรนะฮะ
อืม
ครับ
เหมือนเป็นไข้หวัด
ครับ
ปวดเมื่อยตามตัวตามร่างกายบ้าง
อืม ครับ
ไอ้แมท เป็นคนที่ออกกำลังกายหนัก
ใช่
ถูก
แมทเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักเพราะว่ามันเป็น ทีม 10 Fight 10 ด้วย
เป็นนักกีฬาอยู่แล้วแล้วก็ก่อนที่เขาไปทำงานพิธีกรที่สนามมวยก็เพิ่งไปวิ่งมาราธอนมาด้วย
อ่าฮะ
คือมันปกติมันวิ่งอยู่ตรงลาดพร้าว
แล้วเขาก็เป็นเจ้าของค่ายมวยไงเขาก็ซ้อมมวยทุกวัน
ถูก วันหนึ่งมันวิ่ง10 กิโลอยู่แล้ว
เออเขาแข็งแรงมาก
ใช่
ทุกเช้า
อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ไอ้แมทกิจกรรมของมันคือฉันเคยทำงานกับลิเดียมาหลายต่อหลายเดือนเนี่ย
ครับ
ฮะ
แมทกิจกรรมของแมทธิวคือเช้ามาจะวิ่งก่อน
วิ่งก่อนออกกำลังกายก่อน
วิ่งก่อน
วิ่งแล้วก็ไปส่งลูกอันนี้คือกิจวัตรของเขาตอนเย็นวิ่งอีก
ครับ อืม อืม
เขาบอกว่าตอนแรกเขาปวดปวดเมื่อยๆมันก็นึกว่าอ่ะมาจากการออกกำลังกายนั่นแหละ
อืม ถูกต้อง
อือฮึ
อยากนวดแต่ผมไม่ได้นวดเพราะว่าอยู่ดีๆมันมีอาการคัดจมูกเหมือนเป็นภูมิแพ้
ครับ
ครับ
อืม
เหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ
พอไข้เริ่มขึ้นก็เลยไปหาหมอ
อืม
ซึ่งนี้ก็เป็นสัญญาณที่ทุกๆคนรู้สึกว่าถ้ามีไข้นิดนึงไปหาหมอ
ครับ
ถ้ายังไม่เคยตรวจหรือว่าเคยตรวจแล้วอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ครับ
ก็ไปปรึกษาแพทย์อีกรอบหนึ่ง
ครับ
พอมีไข้ไปได้ประมาณสักวันกว่าๆแล้วก็เข้ามาโรงพยาบาลไข้ก็เริ่มหายนะฮะ
ครับผม
เป็นแบบนี้ประมาณ 3-4 วัน
ฮะ
ซึ่งทุกคนก็ดีใจโอเคไข้ลดแล้วนึกว่ามันจะดีขึ้นดีขึ้น
ครับ
ครับ
ผมก็ถามหมอว่าจะมีโอกาสไข้กลับมาอีกไหม
ฮะ
อืม
หมอบอกว่ามีโอกาสผมก็หวังว่ามันจะไม่กลับมา
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยหลังจากที่ไม่มีไข้มา4วัน
ครับ
มันก็กลับมาจริงๆฮะ
มีไข้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากรักษาตัวอยู่ครับ
ไข้กลับเพิ่งมาจริงๆ ซึ่งก็ตกใจและอาจารย์ก็บอกว่าช่วงที่ไม่มีไข้อ่ะพวกความดันสิ่งอื่นๆอย่างเช่นออกซิเจนภาพเอ็กซเรย์ต่างๆของผมอ่ะพวกการเจาะเลือดต่างๆของผมก็ดูปกติดี
ครับแต่เมื่อวานนี้มีไข้ขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงๆนะครับมีการคุยกับอาจารย์ตอนเย็นเนี่ยว่าเขาจะเริ่มให้กินยาประมาณ
ครับ
3-4 ตัวเพื่อที่จะขับไล่มันออกไปจากร่างกายให้เร็วที่สุดนะครับถ้าปล่อยไปนานๆเนี่ยนะฮะนานมากๆไม่รู้ว่าบางคนเนี่ย 5-7 วันหรือว่าบางคน 20-30 วันมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนครับและถ้าปล่อยไปก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นเองหรือว่ามันจะแย่ลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกินยาไปประมาณ4ตัวมียามาลาเรียยาต้าน HIV นะครับ
ก็คือยาต้านนั่นแหละ
ถูกต้องอีก 2-3 ตัวซึ่งเป็นสูตรมาตรฐานที่คนทั่วโลกเนี่ยเขากินกันนะฮะตอนนี้เป็นสูตรที่เขาคิดว่าดีที่สุดเพื่อรักษาโควิด -19 ในปัจจุบันนี้ก็กินไปครับยามันก็แรงนะฮะเมื่อคืนเนี่ยหลับไม่ค่อยลงครับรู้สึกว่าไข้ก็ดีขึ้นครับเป็นช่วงๆพอตื่นมาตอนเช้าก็มีไข้ขึ้นมานิดนึงกินยาชุดต่อไปไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
เขาบอก 2-3 วันแรกเนี่ยที่ไม่มีไข้ก็ไม่เจ็บนะแต่มันเจ็บใจ
อืม
เมื่อเราอ้าวมันเจ็บใจ
แต่เจ็บใจจริง
เพราะว่ามันก็ต้องจากครอบครัวลูกกำลังน่ารักเลย
ๆถูกต้อง
ถูกต้อง
นะฮะแล้วก็
ลิเดียเองก็ติดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ติดด้วย
ลิเดียก็ติดคิดถึงครอบครัว
ครับ
อาจจะติดเราได้พ่อแม่ลูกก็กังวลกันสุดๆเลย
ครับ
ท่านผู้ชมฮะเราก็ส่งกำลังใจไปให้แมทธิว
ครับ
ลิเดียและครอบครัว
จริงๆวันนี้เดี๋ยวก็ต้องพรุ่งนี้เราคงจะเห็น
ครับผม
สถิติค่อนข้างจะสูง
ครับ
โรงพักเราเห็นแล้ววันนี้ชลบุรีได้เจอแล้ว
ฮะ ครับ
ใช่
ท่านผู้ชมครับชลบุรีเจอแล้วอีสานเริ่มเจอกันแล้ว
ฮะ
เริ่มเจอกันมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าอะไร ค่ายมวยกระจายกลับบ้านกันหมดแล้ว
อืม
อืม
ท่านผู้ชมวันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง
ครับ
ฟังเป็นนิทาน
อืม
ครับ
โรคระบาดที่มันเกิดขึ้นเยอะๆในประเทศไทยอ่ะ
ครับ
หรือในทั่วโลก
อืม
อืม
จะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่ง โรคระบาดโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้ หลายคนคงกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือโรคระบาดที่น่ากลัวที่สุดใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
เพราะมันติดต่อกันได้ง่ายเหลือเกิน
ถูกต้องครับ
ครับ
เรายิ่งดูหนังเรื่องKingdom
ครับ
เออ <laughs> ซอมบี้อ่ะ
มันคือ Kingdom
เออ
อืม
มันคือ Kingdom
ฮะ
แล้วก็มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมีคนได้รับเชื้อมีคนตาย
ครับ อืม
หลายแสนคนทั่วโลก
อืม
นะมีคนติดเชื้อเนี่ยหลายแสน
ครับ
ทั่วโลกแต่เสียชีวิตยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ฮะ
ครับ
แต่หากย้อนดูเหตุการณ์ในการเกิดโรคระบาดในอดีตนั้นน่ะ
อืม
มันมีเรื่องแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งฮะ
ครับ
คือ
คือโรคระบาดครั้งใหญ่ๆของโลกใบนี้ของโลกเราอ่ะ
อืม
ครับ
จะมีลักษณะเหมือนกันทุกอย่าง
อืม
มันจะเกิดวิกฤต ทุกๆ100 ปี
โรคระบาดแรงรุนแรงเนี่ยจะเกิดขึ้นทุก100 ปี
100 ปีจะมีครั้งหนึ่ง
ครับ
ฆ่าชีวิตชาวโลกเนี่ยนะ
คุณย้อนกลับไปเรายังไม่รู้ตอนนั้นชาตินั้นเราไปอยู่ไหนกันโรคระบาดกาฬโรคเคยได้ยินไหมฮะ
เคยได้ยินแต่มัน
อ่ะเคยครับ
กาฬโรค
หายไปจากโลกใบนี้ไปแล้วยังไม่ค่อยคนเป็นน้อยมาก
ก็ 2263พ.ศ.
2263
ก็ 300 ปีที่แล้ว
2263โรคเนี้ยต้องย้อนกลับไป300 ปี
ครับ
ครับ
กาฬโรคน่ะมีการระบาดอย่างยาวนานในทวีปยุโรป
ครับ
ตั้งแต่ช่วงยุคกลางมีคนเสียชีวิตมากที่สุดก็คงเป็นการระบาดระลอกที่2ในยุคศตวรรษที่14ถึง 19นะครับโรคระบาดนะครับหรือเรียกว่าเป็นโรคภัยพิบัติครั้งใหญ่
ครับ
อืม
ซึ่งรอบนี้ความรุนแรง ของโรคทวีคูณมากขึ้น
ครับ
อืม
โดยสาเหตุของการระบาดนั้นฮะมีการบันทึกว่าเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
เยอร์ซิเนียเปสติสนะฮะ
อืม
ที่ต้นตอของการระบาดนี้มันเกิดขึ้นที่อินเดียฮะ
อืม
อินเดียแล้วก็จีนไล่ลงมา
อินเดีย จีน
อืม
คุณคิดดูมันเกิดจากอินเดียจีนแล้วก็มาเส้นทางสายไหม
ครับ อื
ครับ
ม
คุณคิดถึงเส้นทางสายไหมออกไหม
ต้องผ่านบ้านเราด้วยเลย
อ่าฮะ
เส้นทางสายไหมมันก็จะทะลุยุโรปรัสเซียยุโรป
เออ
อ่าฮะทิเบตนู่นนี่นี่นั่น
ถูกต้องไหมฮะ
อืม
จนมาถึงทวีปยุโรป
ครับ
แล้วก็คาดว่ามีพ่อค้าชาวจีนมองโกเนี่ยเป็นพาหะนำโรค
ครับ
โดยการระบาดครั้งนี้นะฮะรวมคนเสียชีวิตในยุคนั้นถึง25 ล้านคน
โอ้โห
เพราะเทคโนโลยีการแพทย์สมัยนั้นยังไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบันนี้
ยังไม่พัฒนาขนาดนี้เมื่อ300ปีที่แล้วนะฮะ
ถูกต้อง ตอนนั้นประชากรยังไม่เยอะขนาดนี้นะฮะ
ครับผม ครับ
ใช่ครับ
เรามากันที่อีก100 ปี
อืม
2363
100 ปีพอดีเป๊ะ
ตก63มาตลอด
ครับผม
ครับ
2363 หรือ2 ปีที่ 200 ปี
200 ปีที่แล้ว
200ปีที่แล้ว
ที่แล้ว
ครับ
การระบาดครั้งนี้ เราได้รู้จักแรงวัดสะเกต
อ่า อันนี้หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งวะ
ครับ
ใช่ไหม
เรารู้จักแรงวัดสะเกต
อืม
มันเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เลยจริงๆฮะโดยระบาดครั้งนี้มีจุดศูนย์กลางเริ่มต้นที่ยุโรป
ครับ
ยุโรป
โดยเฉพาะประเทศอังกฤษฝรั่งเศสโดยในเฉพาะลอนดอนนั้นนะฮะมีคนเสียชีวิตทั้งหมด 6,536 คน
ครับ
ครับ
อันนี้ที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับ
ฮะ
แล้วก็ที่ปารีสประมาณ 20,000 กว่าคน
ครับ
ครับ
แล้วก็การแพร่ระบาดนั้นน่ะมันก็เข้ารัสเซียจากรัสเซียปุ๊บมันก็เริ่มเข้ามองโกเลียอะไรอย่างนี้นึกออกไหมครับ
อืม
เข้ามาถึงอเมริกา
รัสเซียแล้วก็มาทวีปอเมริกาในไทยเองได้รับผลกระทบไหมได้
ครับ
โรคร้ายนี้โดยการระบาดของอหิวาตกโรคครั้งนี้
ครับ
ในไทยตรงกับยุครัชกาลที่2
ครับผม
อืม
ยุครัชกาลที่ 2โดยได้รับอิทธิพลการระบาดมาจากอินเดียแล้วก็ค่อยๆเข้ามาตามหัวเมืองต่างๆ
ครับ ครับ
ครับ
การระบาดครั้งนี้ไทยกินระยะเวลากว่า2อาทิตย์นะฮะ
2 สัปดาห์
อืม
แต่มีคนล้มตายเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ครับ
จัดการศพไม่ได้
ครับ
ศพถูกกองอยู่ตามวัดต่างๆโดยเฉพาะวัดสะเกษหรือภูเขาทองทุกวันเนี่ย
หรือว่าภูเขาทอง
ครับ
ที่เป็นศูนย์กลางของการกำจัดศพเมื่อศพจำนวนมาก ก็ดึงดูดให้แล้งเนี่ยลงมา
ครับ
อืม
การระบาดของอหิวาครั้งนี้นะกลายเป็นที่มาของวลีว่า แล้งวัดสะเกษ
อ
อืมครับผม
ไปโดยปริยาย
ืม ครับ
คนเสียชีวิตในไทยประเทศไทยตอนนั้นนะฮะ 30,000 คน
โอ้โหไม่ธรรมดา
เยอะมากนะ
ไปปี2363ปุ๊บไปที่2463 ต่อ
ครับอีก
ใกล้เข้ามาแล้ว
100 ปีที่ผ่านมานะครับผมพศ 2463 นะครับผมการระบาดของโรคนี้เนี่ยดูท่าว่าจะรุนแรงกว่าการระบาดในอดีตที่ผ่านมาด้วยโดยการแพร่ระบาดครั้งแรกในหมู่ทหารอเมริกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับและสาเหตุที่มันกลายเป็นโรคระบาดนั้นก็เป็นเพราะว่าสภาพแวดล้อมในสมรภูมิรบที่สกปรกและแออัดนั้นเนี่ยเอื้ออำนวยให้มีการแพร่เชื้อได้ง่ายแต่ถึงจะไม่ได้เป็นศูนย์กลางอยู่ที่สเปนก็ตามนะครับแต่สาเหตุที่มันได้ชื่อนี้ก็เพราะว่าในยุคสงครามเช่นนั้นเนี่ยในแต่ละประเทศมีการปิดข่าวการแพร่ระบาดเพื่อไม่ให้ศัตรูล่วงรู้
ครับ
จะมีก็แต่ประเทศสเปนซึ่งไม่ได้เข้าอยู่กับฝ่ายใดออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับไข้หวัดดังกล่าวนี้ทว่านั้นก็จึงทำให้ประเทศสเปนเนี่ยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นต้นกำเนิดของโรคและโรคที่ระบาดนี้เขาเรียกว่าไข้หวัดสเปนไปโดยปริยาย
ไข้หวัดใหญ่สเปน
ใช่ตอนนั้นนะครับผม
ครับผม อ่า
และแล้วการระบาดนี้ก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องโดยแทบจะไม่มีการรายงานข่าวแต่อย่างใดเลยกว่าคนจะรู้ตัวว่าโรคร้ายนี้เริ่มเดินทางไปทั่วโลกก็ลามไปถึงทวีปอาร์กติกและมีผู้เสียชีวิตมากถึง50ล้านคนเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่ามากที่สุดเลยมากตั้งแต่ที่เราไล่เรียงกันไป300ปีแล้วนะอันนี้50ล้านคนซึ่งก็ถือว่า
โอ้โห
เยอะจริงๆเยอะกว่าคนเสียชีวิตของสงครามเนี่ยเป็น3เท่า
ครับ
และเป็นโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในศตวรรษที่20
ท่านผู้ชมครับณตอนนี้เราอยู่ที่ปี 2563 7 มกราคมประเทศไทยเรารู้จักโคโรนาก่อน
ครับ 63ครับผม ครับ
อืม
เรารู้จักโคโรนาก่อน
ครับ
แล้วก็มีการพูดถึงเปลี่ยนออก WHO ให้เปลี่ยนเป็นว่าไวรัสโควิด
ครับ
ครับ
-19 ที่แพร่เชื้อไปทั่วโลกนะฮะ
อืม
ยอดล่าสุดตอนนี้ผู้ติดเชื้อเนี่ยมันทะลุ 200,000 ไปแล้ว
ครับผม
ฮะ
200,000 แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยยังไม่ถึงหมื่นประมาณจะเกือบ 9,000
ครับ เกือบ 9,000 ละ
ผม
แต่ในขณะเดียวกันคุณดูยอดผู้เสียชีวิตของอิตาลีนะฮะ
ครับผม ครับ อืม
วันเดียว 400-500
วันใช่ 400 กว่าวันเดียว
400 กว่า
400
เสียชีวิตเยอะมากนะฮะ
ครับผม เยอะจริงๆ
น่าเป็นห่วงมากตอนนี้แล้วก็น่ากลัวมากๆสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับ
ถือว่าประเทศไทยเรายังโชคดีนะที่เราเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่เสี่ยงอันดับแรกๆของโลกนะเพราะว่ามีคนจีนเข้ามาในประเทศไทยเยอะแต่ณปัจจุบันผ่านมา
ครับผม ใช่ฮะ
2-3 เดือนเนี่ยก็ถือว่าเราสามารถควบคุมได้ดีพอสมควร
แต่หลังจากนี้ไปต้องมาดูกัน
ต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนชาวไทยอย่างสูงนะครับผม
ถูกต้องครับ
ท่านผู้ชมครับณตอนนี้ถ้าสมมติเราดูดีๆชลบุรีประกาศปิดไปตั้งแต่5 โมงเย็นแล้ว
ปิดเมือง
หมายถึงสถานบริการ
ห้าม
ครับ
อ๋อเฉพาะปิดสถานบริการถูกไหม
ปิดแล้วก็ปิดหมดปิดเมือง
ห้ามเข้าห้ามออกละห้ามเข้าออกละ
ครับ นนทบุรีปิดไปแล้ว
อืม
ฮะ
กรุงเทพ ยังไม่ถึงเวลาปิด
ครับ
กำลังรอดูสถานการณ์แต่พวกเราก็คิดว่ามันควรจะปิด
ครับ
ครับ
มันต้องปิด
ปิดเมืองนะ
ฮะ
ปิดเฉพาะเมืองถูกไหม
ก็ยังไม่รู้
อืม
ปิดเฉพาะเมืองก่อนปิดเฉพาะ
แต่วันนี้ มันจะต้องปิด
ครับ
ครับ
ต้องยอมเจ็บเพื่อจบ
แต่ก็ต้องศึกษาให้ดีว่าถ้าเกิดจะถึงขั้นปิดประเทศเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรบ้างเพราะมีเรื่องราวหลากหลายที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วย
อืม
ฮะ
ต้องศึกษากันดีๆ
เพราะว่าวันนี้พม่าเขาบอกแล้วแรงงานไม่ต้องกลับนะเขาไม่ให้เข้า
ฮะ อือฮึ
ขนาดพม่านะฮะ
ครับ
ครับ
ลาวเองก็ยังบอกไม่ให้คนไทยเข้าและวันนี้อาจจะต้องไปพูดถึงกันว่าตามเขตแดนอารัญญประเทศหนองคาย
อืม
อืม
นครพนมสะพานข้ามมุกดาหารเราจะต้องปิดเหมือนกัน
มุกดาหาร ครับ
มันถึงเวลาที่เราจะต้องปิดแล้วหรือยัง
อือฮึ
ครับ
เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอีกสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะณวันนี้ ผลมันยังไม่จบแค่นี้ฉะเชิงเทราเองวันนี้คนป่วยเยอะมากแล้ว
ครับ
อืม
ต้องยอมรับ
ครับ
ครับในขณะเดียวกันวันนี้ คุณยังไม่จำเป็นจะต้องไปตรวจทันที
อืม
ไม่ใช่แห่กันไปตรวจหมด
อืม
ไข้ขึ้นคุณไปตรวจคุณไม่ผิด
ครับ
ถ้าคุณจะเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ตอนนี้เหลือน้อยเหลือเกิน
ครับ
ครับ
เหลือน้อยแล้วเขาก็เหนื่อยล้ากันเหลือเกินแล้วเนี่ย
อืม
ครับผม
ป่วยก่อนไข้ขึ้นก่อนแต่อย่าไปแบบพารานอยเหมือนฉันนะ
อืม
คือฉันอ่านข่าวเยอะๆเช้ามากูคิดว่ากูเป็นโควิดทั้งวันเลย
อืม ฮะ
อืม
ตื่นมาก็เป็นแล้ว50%
เป็นเพราะว่าเราจะบ้าตายกันก่อน
ครับ
ท่านผู้ชมครับผู้ป่วย วันนี้ผู้ป่วยจากสนามมวยอย่างเดียวก่อนดีกว่า
ครับ
เขาไปอยู่จังหวัดไหนกันบ้างล่ะ
อือฮึ
อืม
เขาไปกระจายตัวอยู่ที่จังหวัดไหนกันบ้าง
ครับ
วันนี้ก็ไปอยู่ที่เชียงใหม่ฮะ
เชียงใหม่ไปละ
เขาไปอยู่ที่ขอนแก่นฮะ
ครับ
ครับ
เขาไปอยู่ที่สมุทรปราการฮะ
ครับ
เขาไปอยู่ที่สุโขทัยครับ
อือฮึ
เขาไปอยู่ที่นครราชสีมาที่
ครับ
อืม
โคราช
ฮะ
เขาไปอยู่ที่กาฬสินธุ์ฮะเขาไปอยู่ที่ร้อยเอ็ดและล่าสุดนนทบุรีเขาก็ไปอยู่มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
สมุทรปราการเพิ่งได้ข่าวมาล่าสุดมีตำรวจติดแล้วนะ ที่บางพลี
ตำรวจรู้สึกจะเดี๋ยวจะมีโรงพักหนึ่งเลยครับที่ติดเลยฮะ
มี นี่เขาส่งมาให้ดู
ผมเดี๋ยวก็สักพักหนึ่งก็คงจะแบบว่า ในขณะเดียวกัน
เชียงใหม่รู้สึกก็ติดไปหนึ่งละ
ครับ
ครับผม
อ้าวพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ วันนี้น่าจะประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าหนึ่งเพื่อกันการกักตุนถ้าคุณขายหน้ากากอยู่วันนี้คุณมีโทษจำคุกแล้วนะฮะ
อ่า ใช่
คุณมีโทษจำคุกแล้วเท่านั้นไม่พอวันนี้ปกติที่เวลาเราสั่งของกันเนี่ยเราก็ต้องสั่งส่งทางไหน
ส่งทางไปรษณีย์เค
เคอรี่
อ่าฮะ
อรี่อะไรต่างๆนานา
JT Express
ถูก
อืม
นะฮะแฟลต
ต้อง ไปรษณีย์
ทั้งหลายปรากฏว่ากรมศุลกากรห้ามส่งแอลกอฮอล์
อืม
ครับ
เจลล้างมือทุกชนิด
ครับ
ส่งได้แค่หน้ากากกับสินค้าทั่วไปเจลล้างมือแอลกอฮอล์กลายเป็นสินค้าควบคุมห้ามส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
กล่องพัสดุสินค้าอื่นๆอาจจะโดนสุ่มเจาะลังนะเพื่อตรวจสอบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรคือวันนี้ เขาประกาศกันเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เจ็ตเองหน้ากากอนามัยเจลล้างมือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อน้ำยาฆ่าเชื้อทั้งหมดเนี่ยเขาจะไม่รับแล้ว
อืม ครับ
ห้ามส่งทางไปรษณีย์
เขาไม่รับการส่งแล้ว
อืม
เนี่ยงดรับพัสดุที่เป็นเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการลดการกักตุนแล้ว
อือฮึ ครับ
ถ้าเกิดจับได้หมายความว่าคนส่งเนี่ยคนผู้ขายโดนจับแน่นอน
นะครับ เขาไม่ให้ส่งเลย
เขาไม่ให้ส่งเลย
เขาไม่ให้ส่งเลยเขาไม่รับเลยเขาไม่
ก็อย่าฝืนอย่าฝืนครับผม
ถ้ากลับได้ก็มีความผิดไง
ให้ส่งเลย ไม่คุณเอาของไปส่งปุ๊บ
อืม
อ๋อ
เขาสุ่มตรวจเขาห้ามเลย
เขาห้ามเลย ห้ามทันทีอืมครับผม
ฮะ เอาละไหนๆก็ไหนๆวันนี้ถึงเวลาแล้วฮะวันนี้ไม่มีขายครีม
ครับ
วันนี้ไม่ขายคอลลาเจนวันนี้ไม่ขายน้ำหอม
ดูกันยาวๆดูกันยาว
เราจะเน้นเรื่องโควิดนี่แหละ
ไม่ขาย
ๆถูกต้องครับ
เราจะเน้นเรื่องโควิดนี่แหละ
วันนี้มันถึงเวลาแล้วล่ะ
ครับ
นะครับที่เราจะต้องมาเราต้องเรียนเชิญท่านนี้มาเป็นครั้งที่2ที่เข้ามาในรายการเรานะฮะ
ครับผม
ครับ
รองศาสตราจารย์ดร.เจษฎา
ครับ
เนื่องจากว่าเราได้ข่าว fake news กันเยอะเหลือเกิน
อือฮึ
ครับผม
อะไรคือข่าวจริงๆ
ครับ
นะครับเรามาสร้างความเข้าใจในการรับมือโควิด -19 พร้อมๆกันฮะ
ครับผม
ผมช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยชุดนักเรียนน้อมจิตใส่เลย
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี